สวัสดีครับ ใครที่มีลำโพงบลูทูธเก่าๆนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมอยากจะให้เราเปลี่ยนแบตหรือว่าส่งมาให้เราทำการบิ้วใหม่นะครับ ให้เหมือนลำโพงใหม่เลยนะครับ เราก็รับทำนะครับ วันนี้มีลูกค้าส่งลำโพงบลูทูธรุ่น W King T8 นะครับ มาให้เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ทำการบิ้วใหม่นะครับ ตัวนี้ของเดิมเนี่ยสายหูหิ้วก็จะขาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีภายนอกเนี่ยถลอกปอกเปิกหมดเลยนะครับ แล้วก็ มีฝาตะแกรงหน้าที่เป็นสีเทาเนี่ยรู้สึกว่าจะดำมากแล้วก็มีฝาแบบ ผ้าขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ลูกค้าก็เลยอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าลูกค้าขอเป็นสีดำนะครับ เป็นโทนดำก็เลย วันนี้จะจัดให้นะครับ วิธีการนะครับเราก็จะแกะ ตะแกรงหน้าออกมาก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่ารุ่นนี้นะครับเสียงมันดีมากนะ เป็นลำโพงขนาด 3 นิ้วนะครับ 1 คู่แล้วก็ tweeter แหลมเนี่ย1นิ้วอีก 1 คู่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาดีมากนะครับถ้าใครมีเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นที่เสียงดังดีมาก เบสดีเบสเพราะนุ่มๆนะครับ ตัวนี้วิธีการถอดเนี่ยไม่ได้ใช้ไขควงธรรมดาทั่วไปต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ โดยเฉพาะ เราก็จะถอดออกมานะครับ เราก็จะค่อยๆถอดสายต่างๆนะครับ สายแพรสายสัญญาณ สายลำโพง สายแบตเตอรี่นะครับ ถอดออก เพื่อที่จะดูว่า มีอะไรชำรุดเสียหายบ้าง เท่าที่เห็นแล้วเนี่ยผมจะเห็นว่ายางซีลขอบตู้ลำโพงเนี่ยมันจะมียางอยู่นะครับยางลอกเปื่อยไปหมดแล้วนะครับ อาจจะต้องซีลกาวยางใหม่นะครับ แล้วลูกค้าขอเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็อัพเพิ่มนะครับ จากแบตก้อนเดียวเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบต2ก้อนนะครับ เพื่อแบตก้อนเดียวก้อนละ 4,000 มิลลิแอมนะครับ จะใส่เป็น 8,000 มิลลิแอมไปเลยนะครับ เปิดได้ยาวๆนานๆนะครับ นี่จะเห็นว่ามี ขาล็อกนะครับ ขาล็อกยึดน็อตเนี่ยหักนะครับ หลายตัวเลยเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำการซ่อมแซมติดกาวนะครับ ให้ใหม่ เพราะว่าตัวนี้เป็น ปัญหาของ ลมรั่วนะครับ ถ้าเรา ไม่ยึดน็อตดีๆเนี่ยลมมันรั่วข้างตู้ทำให้เสียงมันไม่ดี เพราะเป็นตู้ ปิดแล้วก็มี port ลมนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์2ชุดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยจะมีแค่ชุดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเพิ่มแบตเป็น 2 เท่านะครับ ทำสี หน้าตู้นะครับให้เป็นสีดำเพื่อที่เราจะได้ใส่ตะแกรงสีดำนะฮะ เราจะใส่ตะแกรงหน้าแล้วก็หุ้มผ้าสีดำด้านหลังเนี่ยทำการขัดแล้วก็เคลือบสีใหม่นะครับ ให้เหมือนของใหม่เลยนะฮะ นี่จะเป็นประมาณนี้พวกรอยต่อ ของตู้ อุดกาวติด ป้องกันลมรั่วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หุ้มตะแกรงหน้าโดยใช้ผ้าหุ้มหน้าลำโพงนะครับ เป็นผ้ายืดนะครับ ตัวนี้เราก็จะหุ้มแล้วก็ติดกาวนะครับ ใช้กาวยางติดบริเวณขอบนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยก็เป็นกาวยางติดนะ แต่ว่าจะเป็นผ้าสีเทานะครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนใหม่ขอเป็นผ้าสีดำนะครับ ก็ใช้ผ้าหุ้มหน้าตู้ลำโพงสีดำ นี่ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ สายหิ้วสี ดำด้านในเป็นพรมสีแดงสวยๆนะครับ ผมว่า เฮ้ยมันดูดีมากเลย ดูดีกว่าของเดิมตอนมาตอนแรกนะ ดูแบบว่าเท่ๆดุดันนะครับ ส่วนระบบไฟระบบ อื่นๆนะครับ ระบบชาร์จแบตสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เสียงออกมาดีเหมือนเดิม ไม่มีลมรั่วข้างตู้นะฮะ นี่ ส่งมาบิ้วใหม่นะครับ ตอนนี้ลูกค้ามีงบอยู่ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะฮะ ก็เหมือนได้ลำโพงใหม่เลยล่ะนะครับ แบบนี้เลย แถมสเปคดีกว่าเดิมด้วยนะครับ แบตเปิดกันยาวๆไปนะครับ โอเคนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะส่งลำโพงมาเปลี่ยนแบตหรือว่าส่งมาบิ้วหรือว่ามีลำโพงเก่าๆไม่ได้ใช้นะครับ อยากจะส่งมาทำตู้ใหม่นะครับ ก็ยังไงก็สามารถทักทายเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะ สวัสดีครับ